บทที่หนึ่ง มานี มานีมีตา อา
ไม่ใช่อานะลูกกอไก่
กา กาเมตา อา อาเมตา
อ่ะฟังนี้ด้วยลูก
ตา มา นา มี ตี ตี ตา ตี นา
ไม่ไม่ใช่ตีดอเด็กค่ะเอาใหม่อันนี้มันดอเด็ก
ตี
ดี
ตี นา ตี มานีมานี มีตา ตา มี นา กา มา นา ตา นา มานา ตา มี นา ตี อา นา
ไม่ใช่นา มอม้าค่ะ
มา นา